เหมือนไอ้หมาบอย โอเค
วันนี้เป็นวันแรกของปี 2026 นะหรือปี 69 ฝั่งมึงนะแต่ฝั่งกูยัง
ก็บ้านมึงก็หลังอ่ะ
ทุกอย่างก็ มันชัดเจน มันชัดเจนขึ้นนะ ก็โอกาสที่
ตั้งนานแล้ว
จะไป ลบกันก็ คิดว่าก็คงมีน้อยแหละ
ก็แพ้มึงแพ้
มันก็เป็นสิ่งที่ดีส่วนแบบ เขาจะไปสู้กันแบบทางกฎหมายระหว่างประเทศ อะไรก็ว่ากันไปนะ
แพ้ทุก
แต่ส่วนตัวของกูนะกูรับผิดชอบคำพูดของกูนะ เพราะฉะนั้น สำหรับกูก็คือ กูเป็นหมา
ถูก
กูแพ้ นะมึง จะเรียก